มายามต่งพี่น้อง นี่ ปลาหลด อยู่ในถุงก็มีนั่นแหละ มีปลาหลดปลาเข็งปลาคอ
โอ้ตายแม่ ปลาข่อเหรอ
แล้วก็มีปู นี่ปู ปลา
ปลาขาว
ทั้งพี่ก็มี ปลาหลด พอได้อยู่ได้กินครับ อืมปลาเข็ง
ปลาลุยไงอ่ะอ่ะปลาลุยไง
อืม อันนี้ปลาหลดใหญ่ อืมปลาคอตาย อ่า
ตุยตุยมันตุย
อันนี้ก็ อันนี้ก็
ตุย
ตุย อืมปลาขาวเด่นดัดๆอยู่
มันได้ตุยก็บ่เอา โอ้ยจะอีหยังกัดหิน
ข้างในพุ่นก็ยังมีพี่น้อง เก็บปลาก่อนเด้อ ซ้ำนี่ล่ะพอได้อยู่ได้กินพี่น้อง ยามต่งของเฮามื้อนี้
อืม ตาย
นี่ครับ <coughs> เฮาเก็บมาเรียบร้อยแล้ว เก็บมาเรียบร้อยแล้ว ปลาหลายๆชนิดครับ ส่วนมากสิเป็นปลาหลดหลายพี่น้อง นี่ ได้พออยู่พอกินแล้วครับ ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ